อันนี้ที่เคยจากที่ดู 11 ม้วนไปตอนแรกค่ะอยากจะให้สังเกตฉลองพระองค์ของทั้งในหลวงแล้วก็สมเด็จนะคะ อันนี้ก็จะเห็นความเห็นรายละเอียดชัดขึ้นค่ะ
อันนี้ก็วิหารพระพุทธชินราชนะคะวัดพระพุทธชินราช
อาจจะเห็นพราหมณ์อันนี้ลิงเผือกค่ะ
อันนี้ไม่มีไหมไม่มีใน
ไม่มีใน 11 ม้วนค่ะ อันนี้คนที่ทูลเกล้าถวายเป็นนักโทษนะคะเมื่อกี้ลิงเผือกเนี่ย
ช็อตนี้ก็ไม่มีนะคะ
ไม่มีกัน เมื่อกี้
ในศาลสมเด็จกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ท่านก็บอกว่าเนี่ยท่านชื่นชมสถาปนิกมากที่ออกแบบอันนี้ค่ะแล้วก็จัดช่องแสงได้สวยมากทุกวันนี้ช่องแสงนี้ไม่เปิดแล้ว
ค่ะ ค่ะใช่
เนาะ
มันทำให้พระพุทธชินราชมี เรียกว่ามีพลังแล้วก็มีความสวยงามมากขึ้นนะคะเมื่อกี้ย้อนไปที่ลิงเผือกนิดนึงมันเป็นความเชื่ออย่างนึงค่ะธรรมเนียมปฏิบัติว่า บรรดาสิ่ง สัตว์สำคัญทั้งหลายช้างเผือกลิงเผือกเนี่ยอย่างถ้าเจอลิงเผือกก็แปลว่าเดี๋ยวจะเจอช้างเผือกเป็นเรื่องของ บุญญาบารมีของพระมหากษัตริย์ในเวลานั้นนะคะอันนี้ก็พระพุทธชินราชอย่างที่ทราบ
ฟิล์มชุดนี้ฉบับที่ฉายในโรงภาพยนตร์นะครับ ชื่อว่าการเสด็จเลียบเมืองเหนือนะครับ แล้วก็มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Royal Tour in Northern Siam นะครับ ซึ่ง ผมก็สันนิษฐานว่าจะต้องมีการทำคำบรรยายเป็นภาษาอังกฤษเพื่อให้ต่างชาติได้ชมด้วย ฉายในโรงภาพยนตร์ในกรุงเทพในช่วงเดือนเมษายนปี 2470 นะครับ ก็ประมาณ2 เดือนหลังจากเหตุการณ์เสด็จนะครับ เขาทำเป็น3ภาค ภาคละ3ม้วน สมัยนั้นยังไม่มีโทรทัศน์ การฉายข่าวเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ก็จะเกิดขึ้นในโรงภาพยนตร์ โดยมีกองภาพยนตร์เผยแผ่ข่าวของกรมรถไฟหลวงเนี่ยเป็น ทำหน้าที่หลักในการบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ
อันนี้ชัด
นี่น่าจะเป็นค่ายทหารนะคะยังอยู่ในพิษณุโลกเลยนะคะ ในเวลานั้นเอกสารทางประวัติศาสตร์จะเรียกกันว่าเรียกอย่างนี้ว่าโรงทหารจะไม่เรียกค่ายทหารเรียกโรงทหาร ค่ะ แล้วก็อยากให้เห็นอันนี้ค่ะ เป็นสโมสร ทหารนะคะ
ถ้าเราสนใจเรื่องการแต่งกายสตรีเนาะยุครัชกาลที่5ยังเป็นแขนหมูแฮมอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะผู้หญิงเนี่ยแขนหมูแฮมลูกไม้เยอะๆพอยุคนี้กลายเป็นอะไรคะเรียบ
ค่ะ เรียบ
เป็นเหมือนพวกอาร์ตเดโคอะไรเงี้ย
ค่ะ
เรียบ
ทรงผมก็จะมี ไปงุ้มที่ท้ายทอยนิดนึง กระโปรงก็จะดูเป็นซิ่นนิดนึงอะค่ะ อันนี้ทางหอภาพยนตร์ ให้ข้อมูลว่าเป็นเส้นทางพิษณุโลกเด่นชัย